สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ต้มยั่งกุ้งTV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวด่วนล่าสุดเกี่ยวกับธอส.ได้เพิ่มสินเชื่อ สองหมื่น ล้านบาท ช่วยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ในโครงการบ้านธอส.เราไม่ทิ้งกันนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยนะครับ นายกมลภพ วีระพละ รองกรรมการผู้จัดการและรักษาการในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นั่นเองนะครับ ได้เปิดเผยนะครับว่าทางธอส.ได้เข้ามามีส่วนสนับสนุนบรรเทาผลกระทบให้กับลูกค้าและฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจทั้งการลดดอกเบี้ย พักชำระเงินต้น พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ ขยายระยะเวลาชำระหนี้และยกดอกเบี้ย รวมทั้งสิ้น สิบ มาตรการเลยนะครับ โดยให้ความช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อลดภาระวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น มีจำนวนลูกค้าที่ได้รับความช่วยเหลือทั้งสิ้น สี่แสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บัญชี วงเงินสินเชื่อรวมกันกว่า สี่แสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ประกอบด้วยมาตรการช่วยเหลือลูกค้าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาตรการที่หนึ่งนะครับ ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินงวดผ่อนชำระไม่เกิน หก เดือน โดยคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวจีน มีลูกค้าเข้ามาตรการ แปดร้อยหกสิบเอ็ด บัญชี วงเงินสินเชื่อ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ มาตรการที่สอง ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินงวดผ่อนชำระไม่เกิน สี่ เดือน คิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลดลงเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับลูกค้าที่รายได้ต่อเดือนได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวในประเทศกลุ่มเสี่ยงนะครับ มีลูกค้าเข้ามาตรการ หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบสอง บัญชี วงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ด ล้านบาทเลยนะครับ และโครงการต่อมา ธอส.ช่วยคนไทย ร่วมสร้างชาตินะครับ มาตรการที่หนึ่งพักชำระเงินต้น สาม เดือน และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย สำหรับลูกค้าที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับ มีลูกค้าเข้ามาตรการ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บัญชี วงเงินสินเชื่อ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทเลยนะครับ มาตรการที่สองนะครับ พักชำระเงินต้น หนึ่ง ปี และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน เมื่อครบ หนึ่ง ปีนะครับ สามารถแจ้งความประสงค์ขยายระยะเวลาการผ่อนชำระได้นานสูงสุดอีก สิบ ปีเลยนะครับ มีลูกค้าเข้ามาตรการ หกหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บัญชี วงเงินสินเชื่อ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ ต่อมานะครับ มาตรการที่สาม พักชำระเงินต้น หก เดือน พร้อมลดดอกเบี้ยเหลือ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือนนะครับ มีลูกค้าเข้ามาตรการ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บัญชีนะครับ วงเงินสินเชื่อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนะครับ ต่อมานะครับ มาตรการที่สี่ ลดดอกเบี้ยลงเหลือ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน หก เดือนนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ระหว่างใช้อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระ หรืออยู่ในสถานะกฎหมาย มีลูกค้าเข้ามาตรการ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บัญชีเลยนะครับ ต่อมานะครับ มาตรการที่ห้า พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย สี่ เดือน สำหรับลูกค้าที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สาม ล้านบาท และรายได้ต่อเดือนไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาท ธนาคารจะยกดอกเบี้ยที่พักชำระให้ลูกค้าที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของมาตรการ เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการกู้ตามสัญญานะครับ มีลูกค้าเข้ามาตรการ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บัญชี วงเงินสินเชื่อ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับ ต่อมานะครับ มาตรการที่หก พักชำระเงินต้น สี่ เดือน ลดดอกเบี้ยเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ รวมถึงผู้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานด้านสาธารณสุข และสถานพยาบาล มีลูกค้าเข้ามาตรการนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบแปด บัญชี วงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้านบาทนะครับ ต่อมานะครับ มาตรการที่เจ็ด พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือน สำหรับลูกค้าสินเชื่อประเภทแฟลตและสินเชื่อพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย มีลูกค้าเข้ามาตรการ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ บัญชีนะครับ วงเงินสินเชื่อ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และมาตรการที่แปดนะครับ พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย สาม เดือน สำหรับลูกค้าที่เคยลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ เข้ามาตรการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ หก นะครับ มีลูกค้าเข้ามาตรการ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า บัญชีนะครับ วงเงินสินเชื่อ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท และในปัจจุบันทางธนาคารยังคงเปิดให้ลูกค้าที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สาม ล้านบาท และได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ สามารถลงทะเบียนเข้ามาตรการที่หนึ่ง พักชำระเงินต้น สาม เดือน และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือนได้ด้วยนะครับ ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้นะครับ ส่วนลูกค้าที่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ หก นะครับ ก็ยังคงสามารถเปลี่ยนมาพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย สาม เดือนได้เช่นกัน โดยการลงทะเบียนเข้ามาตรการที่ แปด ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ซึ่งสามารถดำเนินการผ่านทางแอปพลิเคชัน จี เอช บี เอ แอล แอล ได้นะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่อยากเข้าร่วมโครงการนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อลงทะเบียนตอนนี้ได้เลยนะครับ และเพื่อเป็นการร่วมเดินหน้าฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจภายหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะครับ คณะกรรมการของทางธนาคารจึงมีมติเห็นชอบให้จัดทำโครงการ ธอส.ปันน้ำใจเราไม่ทิ้งกันนะครับ ผ่าน สอง มาตรการทั้งทางด้านการเงินและด้าน ซี เอส อาร์ นะครับ ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์สินเชื่อโครงการบ้าน ธอส.เราไม่ทิ้งกัน วงเงิน สองหมื่น ล้านบาทนะครับ ให้กู้สำหรับบุคคลในครอบครัวของประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลนะครับ จากมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวน สาม เดือนนะครับ หรือบุคคลในครอบครัวของลูกค้า ธอส.ที่ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้า ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะครับ รวมถึงมาตรการบรรเทาผลกระทบให้กับลูกค้าทั้ง แปด มาตรการตามโครงการ ธอส.ช่วยคนไทย ร่วมสร้างชาตินั่นเองนะครับ ผู้กู้จะได้รับอัตราดอกเบี้ยคงที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นานถึง สอง ปีแรกเลยนะครับ และปีที่ สาม อัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สี่ อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และปีที่ ห้า จนถึงตลอดอายุสัญญาเงินกู้ กรณีลูกค้าสวัสดิการ อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกรณีรายย่อยทั่วไป อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของทาง ธอส.นะครับ เท่ากับ หกจุดหนึ่งห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ วัตถุประสงค์ที่ให้กู้เพื่อซื้อครอบคลุมทั้งบ้านใหม่และบ้านมือสองนะครับ ปลูกสร้างต่อเติมขยายซ่อมแซมและซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัยพร้อมกับการขอกู้ตามวัตถุประสงค์หลักซื้อปลูกสร้างต่อเติมขยายและซ่อมแซมนะครับ วงเงินให้กู้ไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อหลักประกันนะครับรวมถึงได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้คิดค่าประเมินราคาหลักประกันในอัตราพิเศษและให้ผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สี่สิบ ปีเลยนะครับ ยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม นี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวต่อๆไปของทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ